โอ้ มาข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกเลยนะอ่านแล้วเนี่ยประหลาดใจมากว่าปกติอะ
ครับ เอองง แอดมินอายุเท่าไหร่มัน
เราใช่ คือเอางี้เวลาเราทำงานทีวีทำงานเป็นมีเดียเป็นสื่ออะ
อ่า อ่า
สิ่งที่เราต้องระวังมากคือสิ่งที่เราจะโพสต์
ใช่
ใช่ไหม
สิ่งที่จะออกสู่สาธารณะ
ถูกแม้กระทั่งคอนเทนต์ส่วนตัวเองเรายังต้องระวังเลยใช่ไหมคุณจีน
ใช่
ถูกแต่อันนี้คือระดับสโมสรอย่างนาโปลีค่ะ
เรา
นาโปลีคุณผู้ชมไปโพสต์
ตลกอ่ะ
TikTok แล้วดูนะ
เออ
TikTok ไม่ใช่ TikTok แฟนบอลนะ TikTok ทางการ
TikTok สโมสร
แล้วคือแบบไปโพสต์เขาบอกว่ามันเป็นการโพสต์เหยียดโอซิมเฮนน่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เอเจนต์ของโอซิมเฮนเตรียมที่จะฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายกับนาโปลีแล้วเลยนะคะคือไอ้คลิปเนี้ยมันคือ TikTok ของนาโปลีไปโพสต์วิดีโอล้อเลียน
ใช่
ขณะที่จะฟ้องเอาจุดโทษแล้วยิงไม่เข้าและอีกคลิปนึงเนี่ยไปเปรียบเทียบว่าเขาเป็นไอ้ลูกมะพร้าวอย่างเงี้ย คือทั้งสองคลิปตอนนี้โดนลบไปเรียบร้อยละคนทำน่าจะโดนอัญเชิญ ไปนั่งดูวิวอยู่ในที่ไหนสักแห่งแล้วเลยด้วยซ้ำเพราะว่า
เออ
คือ
คือฟังแล้วคุณผู้ชมก็งงไหมเราก็งงคุณผู้เชื่อว่าทุกคนนะงงหมด แม้แต่ตัวนักเตะเองก็งงว่าต้องการอะไรจากเราเนี่ย
เฮ้ย ไม่อย่างเงี้ยลืมสลับแอคปะ ใครเล่น TikTok มั้งมันเหมือนไอ้นี้ปะเหมือน IG ปะเวลาโพสถ้าสมมติเรามีหลาย account อะบางทีมันแบบ
ไม่รู้เออ
มันมือลั่นได้นะอย่าง IG ถ้าสมมติเราโพสใช่ไหมเนี่ยโพสเนี่ยมีสมมตินะมี
เออ
IG อยู่3 account
มันก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะ
ร้านค้าและ account อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วถ้าเกิดสมมติมือมันไปโดนปุ่มเปิดอย่างเงี้ยว่าให้โพส account อื่นด้วยมันไปเลยนะ
อ๋อก็คือโพสต์ทั้ง
อันนี้ไม่รู้
Account 1 Account 2 Account 3
2 อะไรอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เป็นสาย TikTok ใครที่เล่น TikTok ช่วยบอกหน่อย แต่ก็นั่นแหละก็เลยงงไงว่าไอ้โพสต์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองจากทีมสื่อมีเดียของสโมสรมาได้ยังไง
เออคือถ้าไม่ลั่นก็อาจจะเอาฮาหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ฮาไง
มันไม่ขำ
ก็ใช่ไงนักเตะเขาไม่ขำอ่ะ
ไม่ได้
มัน
ไม่ได้สิ คุณซินมีความคิดเห็นว่าอย่างไรคะเรื่องนี้
มัน ผมงง งงงงอย่างเดียวเลยคือว่าแบบ
แล้วคือแต่เราไม่เก็ตมุกเนี้ยโคโคนัทน่ะคือทำไมอ่ะ
เออ ใช่
คือผมเหมือนเงี้ยเหรอหรือว่าไง
มัน น่าจะคือมันจะในเน็ตใน Twitter ผมเห็นไอ้ account ฝรั่งอันหนึ่งคือ coconut ก็คือมันเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่ โอซิมเฮนเนี่ยเดินหันหลัง
อืม
ผมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนแบบ
อ๋อลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวอ่ะ ไม่ใช่ถ้าหันหน้าเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเป็นรูปที่โอซิมเฮนเดินหันหลังอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วผมข้างบนเนี่ยมันจะแบบ
ไปแซวเขา
เหมือนไปแซวว่า ผมคือ แบบเหมือนแซวว่าไอ้หัวลูกมะพร้าวอะไรเงี้ย
เธอ ไม่ ฉันอยากจะบอกทีมโซเชียลมีเดียว่าไม่ได้เธอ
เออ
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้จริงๆแหละ <laughs> ไม่ว่าจะมองมุมไหนจะมองมือลั่นหรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็เนี่ยเอเจนต์เขาโกรธมากนี่เป็นรอยร้าวใหม่
เออจะ ฟ้อง ย้ายแน่แหละผมว่า
นี่ไงเห็นไหมมีคนบอกว่าแอดมินเผลอลงผิดแอคแน่เลย ชัวร์
วันหลังจะโพสอะไรก็ดีๆนะ
ไม่ได้นะ
ผมนี่ตรวจแล้วตรวจอีก
นี่เคยลั่นแบบนั้นเลยรู้ไงแต่โชคดีไม่ได้โพสอะไรผิดปกติก็โพสแค่แบบ
อ๋อ อ๋อ